แต่ละคนได้คีย์เรียบร้อยหรือยังครับผม ได้แล้วเนาะคุณครูจดไว้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวคุณครูไปคุยกับพวกข้างนอกเนาะโอเคนะครับผมเรื่องเพลงสำหรับเรื่องของเทคนิควันนี้ครูโรจน์ค่อนข้างดีใจที่ แต่ละคนมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น นะฮะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเลยล่ะนักเรียน แทบจะทุกคนถึงแม้ว่าเมื่อเช้าที่ครูโรจน์ดูเนี่ย ของเมื่อเช้าที่ครูโรจน์ดูคิว ที่ทำ lip bubble ก็ดันก็อะไรเนี่ยคิวก็ดันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างดันแต่พอเรามาขยับกันตรงนี้ก็โอเค นะก็เห็นแล้วเธอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าวิธีการทำ exercise ต้องทำให้ถูกต้องนะครับผม <coughs> รูปปากมันยังผิดมันบิดมันเบี้ยวอยู่พรุ่งนี้เราจะย้ำให้ครูเบิ้มย้ำเรื่องนี้กับเธอนะแล้วก็ ของพี่เอมก็โอเคชัดเจนขึ้นครูขอในเรื่องของการทำลิป โอ้ย แจ็คอาจารย์วันนี้ครูโรจน์ไม่ได้ดูเธอแต่โอเคเมื่อเช้านี้ มอนิเตอร์อยู่ที่บ้านเธอทำทุกอย่างค่อนข้างถูกต้องเมื่อกี้ใครดู อยู่ที่บ้าน ฮะ ได้ดีขึ้นแน่นอนเราได้ยินจากทางบ้านก็ถือว่าดีขึ้นแล้วแหละนะมันค่อยๆชัดเจนขึ้นหมวยลี่ที่น่าดีใจนั่นคือหมวยลี่เจออะไรบางอย่างแล้วเมื่อกี้แต่เดี๋ยวพอเธอเดินออกไปจากบ้าน จากห้องตรงนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าเธออาจจะเป็นแบบเดิมก็ได้ เมื่อกี้ ใครนั่งอยู่ครูโรจน์ครูอู๋นั่งดูอยู่ และใครอยู่นั่งอยู่ด้วยคือผู้ชายนั่งนะ อ่าฮะเธอได้ยินใช่ไหมครับว่าเขากล้าที่จะใช้เสียงที่มัน แอะแอะแอะเสียงน่าเกลียดแบบนี้ไม่แอะแอะ เอา ออกเอาคราบนางงามออกไปณบัดดลเอาคราบนางร้ายเข้ามาใส่น้อยหนังหน้านี่ ต้องเป็นอย่างนี้ ได้ไหมไม่ใช่ว่าค่ะ โอ้ คุณหญิงค่ะนะคะไม่ได้ เข้าใจไหม
ไม่ต้องสอนปะอยู่กับน้ำมากไป
นะหมวยลี่นะรถได้ยินอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างดีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมวยลี่กล้าที่จะทลายกำแพงตรงนั้นออกไปเธอจะเจอเสียงที่มันที่เราเรียกว่า the mix เธอเร็วขึ้นภายในวันสองวันที่จะเจอเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับใครอีกบ้างที่ครูโรจน์ดูเมื่อกี้นี้พี่ภูมิ เอ็กไซส์ดีขึ้นทุกตัวแล้วล่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ครูเบิ้มเพิ่มเอสเทอราปีเข้าไปคือ เพื่อที่จะทำให้ตินและก็บางมีเนื้อเสียงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ขยายเข้าขึ้นไปถึงตรง second bridge ให้มีเนื้อเสียงมากขึ้นนะแล้วนายคิว หลังจากที่เราเช็คกันแล้วก็เมื่อกี้ก็ดีขึ้น พรุ่งนี้ เป้าหมายก็คือหมายความว่าทำ second bridge ให้ชัดเจนมากขึ้นนะเนเนเนของเธอต้องเริ่มที่ C sharp ผู้ชายโดยส่วนใหญ่พรุ่งนี้ต้องเริ่มเนเนที่ C sharp พรุ่งนี้นะอย่างของ พี่ปูน ก็ชัดเจนขึ้นเมื่อกี้ที่รถได้ยินนะครับ exercise อย่างที่เมื่อวานที่ทำเมื่อเช้าที่ได้ยินก็โอเคค่อยๆดีขึ้นนะเมื่อกี้ครูไก่ก็เอาไปซักเอาไปค่อยๆยืดค่อยๆขยับก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะครับ แล้วพรุ่งนี้จะลองให้ครูเบิ้มซับตรงประมาณตัว A flat เพื่อที่จะให้ทำตัวคำว่าเนเนเนให้มันบางลงให้ได้ สำหรับของนาย เมดีละนายเมก็ดีนะ exercise ก็ดีเธออย่าตกใจ กับเสียงที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ของเธอไม่มีอะไรแล้วเวลาเธอทำ exercise เนี่ยตัว G double E ตัว G G G กอไก่บ้านเราเนี่ยอย่าทำยื่นปากเป็นหมูนะ G G G ไม่ใช่นะมันทุกคนทำลักษณะเหมือนกำลังผิวปากอ่ะ เชฟปากมันประมาณขนาดนี้ G G G พูด G G G เนี่ยของจักรจันทร์ระวังมันเป็นอย่างนี้นิดหนึ่ง G G G นะมันยื่นเป็นหมูไปนิดหนึ่งนี่ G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  แล้วคอยดูกันด้วยนะครับของเมย์ทำค่อนข้างถูกต้องแล้วของปอนทำค่อนข้างดีแล้วเพราะเมื่อกี้เธอจะเป็นเงี้ย G G G ไม่เอา G G G เหมือนถ้าของแม็กดีขึ้น G G G ไม่ใช่คุยไม่ใช่คุย G G G
ไว้มันตลกไงมันจะตลก
ทำดีๆดิ นะครูค่อนข้างพอใจ ค่อนข้างพอใจมีอันหนึ่งที่ครูอยากจะให้ทุกคนลองฟังปอนเวลาเขาทำคำว่าเนเนเนซึ่งเขายังจะงงๆอยู่ปอนมายืนนี่ ซึ่งครูทำเป็นตัวอย่างอาจจะไม่ได้เพราะว่าเสียงครูแย่มากแต่ปอนน่ะถ้าปอนยืนนี่ครูเดีย หลบให้ปอนนิดหนึ่ง หันหน้าไปหาเพื่อนปอนลองทำเสียงคำว่าเนเนเนเมื่อกี้เนี่ยเราทำเนเนเนของปอนตรงประมาณตัว A flat ตัวหรือตัวเนี่ยเขาจะทำไม่ค่อยได้ นะนี่ตัว B flat คือ ชาร์ตของเราไปไหนแล้วไม่รู้เนาะ B flat คือโน้ต คุณเดียชี้ B flat คือ คุณเดียรู้จักไหม B flat คุณเดีย นี่ B flat 4นะครับทีนี้ค่อนข้างยาก เพราะว่าเสียงเขาหนาหนาขึ้นไปเราต้องพยายามเหลาให้มันบางลงให้ได้ นะ ครูให้เมื่อกี้ครูให้ใครทำเป็นตัวอย่างนะให้ครูเดียทำเป็นตัวอย่างครูเดียทำเป็นตัวอย่างเน่เน่เน่ครูต้องการเท่านี้เองนะเวลาเริ่มต้นนะนี่เริ่มต้นตัวต่ำมันเป็น chest voice ก็จริงทุกคนนักเรียนหลายๆคนเข้าใจผิดเน่เน่ no ยังไม่ถึงเวลายังไม่ต้อง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ทำให้เสียงของเราได้เข้าใจว่ามันบางลงนะมันต้องทำแบบนี้เน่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 ปอนทำหรอ
นี่นี่นี่
ดังเป็นใช่ไหมได้ยินไหมเน่เน่เน่ดังเป็นไงเน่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 น้อยเดียวตันนะ แต่ฟัง เน่เน่อันนี้ก็ไม่ใช่ เน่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  เน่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  แต่เท่านี้เองปอนลองทำครับ2 3ไป
นี่นี่
แรงไปปอนนึกเข้าใจนะฮะเพราะนั้นมันแรงไปพรุ่งนี้เราจะให้ครูเบิ้มค่อยๆเหลาตรงนี้ให้เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องปอนทำเน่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 มันทำไม่ได้ ครูรถก็ยังทำไม่ได้ เน่ อันนี้เอางี้ก่อน บางเท่านี้แต่ขอโทษอันนี้ไม่ใช่ที่จะเอาไปใช้ในการร้องเพลงโอเค เน่ เน่เน่ เน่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  ลองทำดูปอน2 3
นี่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 
ใกล้เคียง ใกล้เคียง บางทีมันจะเป็นอย่างนี้ เน่เน่เน่ เน่ เน่ นี่
เขาไม่มี
นะ
เคลี้ยงไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเอาหนังกระติกมาพรุ่งนี้ ปอนอีกทีครับ2 3เน่เน่เน่ เที่ยวแรกได้ใช่ไหมครับอันที่หนึ่งได้ใช่ไหมอันที่สองเป็นไงเขาปล่อย เน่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  นั่นปลาแรปเธอเข้าใจครับแรปไหม เข้าใจไหม มันแทนที่เป็นเน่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  เน่ โอ้อันนี้เขาไม่ใช้ไม่กินไม่ใช้กัน เน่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  เดี๋ยว มาใหม่1 2 3เน่เน่เน่ ทำเป็นหัวเราะไปนี่แหละ อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละซึ่งอันนี้เราต้องการให้ทำ ไปนั่ง ขอเชิญนางน้ำมันนี่หน่อย นางน้ำ นางมันร้ายน้อย ทำไมแกถึงทำกับฉันอย่างนี้ เน่เน่เน่ ใจเย็นๆคุณร้อง timing ขนาดไหนเธอร้อง timing ขนาดนั้นเน่เน่เน่ ของน้ำเป็นเน่เน่เน่ซึ่งถามว่ามันแตะกันอย่างมันแตะกันแต่มันแตะกันเบามาก เน่เน่เน่ เดี๋ยวใช่ผมนี้ต้องให้ครูเจเขาลองอีกทีนะครับเน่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 บางๆเบาๆนิดเดียว ก็เลยไม่แน่ใจนะว่าน้ำจะทำเสียงนี้ได้หรือเปล่านะ เน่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  ใกล้เคียงไหมใกล้เคียงน้อยไปนั่ง นักเรียนครับ แต่ละคนมีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เธอเห็นหรือยังว่า exercise ไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อถ้าเธอทำถูกต้อง และเธอจะเห็นว่ามันดีขึ้นแม็กรถเห็นเธอชัดเจนมากเมื่อกี้เธอทำให้รถดู เอมจะต้อง เอมไปในเอมจะต้องมุ่งเป้าหมายไปที่ลิป กระดกลิ้น แล้วต้อง push lips ออกมา ของเอมยังเป็น แล้วเอมร้องวิมานดินเมื่อกี้โอเคนะครับของมุกพวกนี้เราจะลองดูอีกทีว่าเราจะลองตินได้ไหมของทุกคนค่อนข้างดีขึ้นครูมีคำที่ซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยเขาพกอันนี้ของพี่เบิร์ตไปตลอดเวลาทุกที่เวลาเขาไปสอนที่ไหนก็แล้วแต่ ที่เป็น master class สนุกกับสิ่งที่ทำพี่เบิร์ตบอกอย่างนี้ นี่ถ้าเกิดเธอรู้สึกว่า exercise มันเป็นเรื่องน่าเบื่อเธอจะรู้สึกน่าเบื่อมาก แต่ถ้าเธอเข้าใจวิธีการมันแล้วเธอจะสนุกกับสิ่งที่เธอกำลังทำ นี่เป็นคำพูดของซูเปอร์สตาร์นะไม่ใช่ของดาราดังอย่างครูโรจน์นะ ความสนุกต้องมาจากความรัก ความชอบการก้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แสงแฟลช ชวาบเข้าใส่แล้วก็แปลว่าสำเร็จ วันที่ผ่านมาถือว่ายังไม่ใช่ งานเพลงไม่ใช่งานที่ง่ายต้องใช้ความเพียรพยายามอดทนอดกลั้นซึ่งถ้าเราสนุกที่จะเพียรจะพยายามอดทนอดกลั้นเราจะไม่ต้องมานั่งถามตัวเองว่าเป็นทำไมวะนักร้อง นักเรียนเข้าใจไหมนี่คือซูเปอร์สตาร์เป็นคนพูด คนอยู่อย่างนั้นได้เนี่ยยืนยาวนานมาเป็น20 ปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะฉะนั้นทุกคำพูดของเขานั้นมีประโยชน์กับนักเรียนเพราะไม่ต้องการให้นักเรียนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อเพราะเธอเป็นคนเลือกทางเองทั้งนั้นนะเธอเข้ามาในนี้เธอเลือกเองนะมีใครเอามีดไปจ่อคอว่าต้องเข้ามาอยู่ AF11 ไหมมีใครไหมไม่มีนักเรียนเลือกเองเพราะฉะนั้นอย่าบ่นอย่าขี้เกียจอย่าท้อถอย อดทนพยายามต่อสู้ต่อไปนะครับ กฎของการอยู่ให้ดีอยู่ให้นานให้เจริญงอกงามคือใครทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นใช่ ใครไม่ฝึกคนนั้นไม่ได้ รักที่จะเป็นนักร้องต้องไม่บ่นกับการฝึกซ้อม ฝึกร้องฝึกเต้นวันละ8 ถึง 9 ชั่วโมงอันนี้ธงชัยแมคอินไตย์เป็นคนพูด เพื่อว่าเมื่อขึ้นไปอยู่บนเวทีจะได้ร้องและเต้นให้อย่างที่ซ้อม เข้าใจปะ ง่ายๆ ครูทุกคนก็พูดย้ำนี่ตลอดเวลาเธออาจจะบอกว่าครูก็บ่นไปกันเองแหละแต่นี่ธงชัยแมคอินไตย์เป็นคนพูดในณปัจจุบันนี้พี่เบิร์ดเวลาจะฝึกจะซ้อมจะเต้นจะร้องทันทีก็ต้องมีโค้ชคอยดู Exercise ที่เบิร์ดยังทำอยู่ตลอดเวลางั้นรถฝากเรียนนิดหนึ่งนะครับว่าเส้นทางที่มันจะสู่ความสำเร็จนั้นมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่มีทาง ไม่มีอะไรได้มาง่ายบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมานักเรียนก็เห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้น ฉะนั้นรถฝากหน่อยนะมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากสำหรับคนคนหนึ่งที่อยากจะทำและนักเรียนจะทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราเน้นไปในเรื่องของเทคนิคซะส่วนใหญ่นะครับผม tomorrow เราคิดว่าเทคนิคเธอก็จะค่อยๆดีขึ้น อยากจะเห็นทุกคน ทำ exercise อย่างวันนี้อีกเราก็จะคอย มามอนิเตอร์ดูตลอดเวลานะครับผมเรื่องการออกกำลังกายทุกคนยังอ่อนแออยู่นักเรียน week นี้เพลงเป็นเพลงที่เป็น emotion มากๆเป็นเพลงที่แสดงถึงความรู้สึกระหว่างนักเรียนกับแม่ week ต่อๆไป เธอจะเจออะไรที่มันหินกว่านี้แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเธอไม่แข็งแรง ฝันไปเถอะว่าเธอจะประสบความสำเร็จ ฝากเรื่องการออกกำลังกายด้วย ต้องออกกำลังกายถ้าเธอไม่ออกกำลังกายเธอไม่มีทาง success แน่นอน 10,000% ฟันธงวันนี้ลาแค่นี้ไป นะ น้ำตัวเอง exercise นั้นมันแรงไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คุณเจเขาเปลี่ยนให้เธอ
แล้วพรุ่งนี้หนูต้อง exercise ไหมคะ
เธอพักเสียงก่อนก็ได้ ถ้าเธอทำเธอต้องทำอย่างเนี้ยบางๆเนี่ยเธอทำอันนั้นมันแรงไป
อ่ะหนูว่าหนูฟังเสียงเหมือนเดิมแต่ทำมาแบบนี่ฟัง
เธอร้องให้คุณเจนั่นแต่เธอร้องนี่ให้มันเบาๆนี้ก่อนได้ไหมเพราะมันดังมันแรงไปเธอทำผิดมันแรงที่เธอได้ยินไปเธอขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้มันก็บางได้ถ้าทำเต็มได้นะมันจะได้เลยทันทีแต่ยังแรงไม่ได้
คีย์เหมือนเดิมแต่ว่า ค่ะ
เพราะเธอแรงแล้วเธอพุชแรงหนักมากเกินไป นะ ฟังลูกเอื้อนนักเรียนดูเพลงให้ดีๆนะโอเคนะโชคดีโชคดีเฮ้ยวันนี้เรายังไม่ได้กอดกันใช่ไหม จะกอดกันสักทีหนึ่งไหม โอเคโอเค ขอให้มีความสุขมากๆไป โชคดีนะเรียนนะโชคดีนะครับโชคดีนะครับโชคดีนะผมนะโอเค นะ โอเคดีมากเองฝึกนะฝึกนะลูกนะฝึกนะครับผมโอเคนะครับ
น่ารักมาก นะสีเหลืองสายตาดีขึ้นใช่ อันหลัง
ดีครับตั้งใจทำให้ดีนะ
จะนวดอ๋อ เฮ้ย วันพุธดูเรื่องอะไรนะสั้นยาวอะไร
มันดูเป็นไง
ครับ
โอเค
สวัสดีจ้า
แถมเมื่อกี้ร้องเพลงลูกทุ่ง
ค่ะใช่
สู้ ได้จ้า อยากเห็นหนูร้อง
หล่อแล้วอ่ะ
โอเคขึ้นนะ เคลียร์ทุกอย่างให้ได้ อะไรที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ได้ออกไม่หมด เรียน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  มีคนอยากเรียนเยอะแยะ เข้าใจว่ามีคนอยากเรียนแบบ
เมื่อไหร่จะได้เรียนกับครูมั่งอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้เรียนเนาะ
อะไรเนี่ยกู เนี่ย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว ร้องเพลงกันนะ
คนสุดท้าย ตั้งใจซ้อมนะคะลูก
เท่าไหร่ครับแต่ละเพลง สองเพลง
เอ้ยเจอกัน
ให้แปด เวลาเราซ้อม บอล จริงๆอ่ะ มันดูแย่ตั้งแต่วันแรกๆที่ดูหนู ถูกปะแต่เราซ้อม เยอะมาก เยอะจนคือโอเคแหละด้วย character ของแต่ละคนมันรวมกันแล้วมันก็ยังดูแปลก แต่ด้วยเวลาที่มันทำออกมาภาพรวมมันรวมกันแล้วมันโอเคมันดี ทั้งเพลงเร็วมันทำให้ทุกคนสนุก พูดไม่ใช่แค่ว่าซูเปอร์แมนนะทั้งโอเคนะครับทั้งซูเปอร์แมนเนี่ยทั้งเพลงช้าเนี่ยเราทำได้ดี กว่าทุกอันกว่าทุกโชว์ เพลงเร็วเราก็สนุก เพลงช้าเราก็ มันก็เนียนอ่ะแต่เพลงช้าดี ถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษ
บอกแล้วเหมือนฝรั่ง
วิชาเทรนวิชา
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
โอ้ยมันไม่มีใครรู้ ออกทั่วประเทศ
กูรู้อย่างเดียว
รู้ พี่ commentator ก็รู้ พี่ใครเป็นคนคอมเมนต์เราในเรื่องภาษาอังกฤษอ่ะครูไก่ ไม่ใช่
ไม่ใส่แว่นตาเหรอบอกว่าภาษาพวกเราพวกนายดีมาก
หรือ ครูเป็ด ดีมากนี่คือเขาประชดเปล่าเขา
เขามาโชว์
ใช่ประชดครับ
ประชดก็ใช่ไงเขาประชดไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีครูให้8 คะแนน สำหรับการซ้อม
ขอบคุณครับ
สำหรับการซ้อม
โอเคครับผม
ที่
ซ้อมหนักจริงครับขอบคุณครับ
มาก ต้องโดนด่าไง
วีคนี้ลุยต่อ
ใช่ป่ะ
ครูด่าของอีกวีคหน้าจะได้ดี
ก็ต้องด่า
งั้นด่าตอนนี้เลยดิครับ
ด่าเยอะแล้ว
ด่ามันก่อนเลย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนด่ามันก่อนเลยครับ
ไอ้อ้วน
ครูด่าผมได้เยอะเลยผมได้เก่งๆบ้าง
ข้ามจะข้ามดิ
เป็นบ้า รู้ทุกคำ